พลังที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตอยู่ในตัวของเราเอง เราทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ มีพลังแห่งสติ มีพลังแห่งปัญญา มีพลังแห่งความยิ่งใหญ่ภายในตัวของเราเอง ความมั่งคั่งทุกๆด้านก็อยู่กับพลังภายในตัวของเรา เรานั้นต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกับพลังภายในที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง พลังนี้คอยสนับสนุนเราอยู่ข้างเราคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต จงมีพลังงานที่เชื่อมต่ออยู่กับพลังภายในของตัวเราเอง พลังแห่งสติปัญญาภายในตัวของเราเองนี้ จะนำทางให้เราไปพบกับวิธีทางแก้ไขปัญหา วิธีที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ก้าวหน้า วิธีที่จะทำให้ชีวิตของเรามีพลังที่แข็งแกร่งก้าวหน้า และมีความสุขกับชีวิตของเรา รู้จุดประสงค์ที่เราเกิดมาและมีเราเท่านั้นที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ให้สำเร็จ สร้างคุณค่าให้แก่ผู้คนมากมาย ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ในจิตใจของเรา พลังที่ยิ่งใหญ่นั้นมีอยู่แล้วในตัวของเราเอง